จะเป็นยังไงเมื่อผมพาแฟนเข้าป่าไปหาหนอนรถด่วนครั้งแรกครับและพาแฟนกินวุ้นไม้ไผ่ครั้งแรกครับสวัสดีครับทุกคนและวันนี้ภารกิจของเราก็คือ พาแฟนไปหารถด่วนครับและวันนี้ก็ไม่ได้ไปแค่พวกผมนะครับก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมไปด้วยครับตอนนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทางครับตอนนี้ก็เหลือแต่คันผมนะครับยังไม่ได้ออกเพราะว่าสตาร์ทไม่ติดครับไม่ติดเพราะว่าไม่ได้เปิดกุญแจครับผมลุยกันเลยครับทุกคนผมกับแฟนก็นั่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจครับผมบอกเลยแรงครับขึ้นดอยแรงครับคันนี้และวันนี้ก็จะมีเซียนหารถด่วนครับนั่นก็คือแม่ผมเองครับมาดูกันครับทุกคนว่าพวกผมเนี่ยจะเจอรถด่วนกันหรือเปล่าและวันนี้เนี่ยแฟนผมเนี่ยจะได้เจอกับตาไหมครับแฟนผมเนี่ยชอบกินรถด่วนนะแต่ไม่เคยเห็นแบบตอนจับครับผมวันนี้ผมก็เลยพาแฟนมาเลยครับผมเส้นทางก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับผมระหว่างพักครับแล้วก็แวะมาเจอกับผลไม้อันนี้ครับผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่รสชาตินี่จะหวานๆครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่สุกนะครับผมก็เลยเปรี้ยวนิดนึงครับผมถ้าสุกนี่บอกเลยครับว่าอร่อย และตอนนี้ครับผมเราจะเดินขึ้นดอยกันแล้วทุกคนดูสิครับโคตรสูงเลยครับแต่เราจะเดินอ้อมนะครับไม่เดินตรงแฟนบอกแค่นี้จิ๊บๆครับผมชิวๆพอขึ้นมาได้แป๊บเดียวครับลื่นหมดเลยครับแต่ละคนคือเลอะเทอะไปหมดแล้วอ่ะเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับและคือทางเดินคือไม่ไหวเลยครับทุกคนไม่มีทางเดินเลยครับเราก็เลยทำทางครับแล้วก็มุดไปอย่างนั้นแหละครับไม่รู้ทางไหนทางไหนแล้วครับตอนนี้และในที่สุดครับเราก็มาเจอกับต้นไม้ไผ่ครับเดี๋ยวเราก็จะหาตรงนี้กันเลยครับไม่รู้ว่ารถด่วนจะมีหรือเปล่าและดูต้นไผ่กอนี้ครับสูญพันธุ์ทั้งกอเลยครับผมแม่บอกรถด่วนหายากมากเลยครับเราเจออะไรเราก็เอาเลยครับผมอย่างหน่อไม้ครับผมเอาเป็นยากับข้าวกินครับแต่ตอนนี้ครับแฟนผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับทุกคนว่าเราเดินมาชันมากครับและที่สำคัญเนี่ยเราไม่เจอเลยครับผมรถด่วนระหว่างทางเราหาไปเรื่อยๆเลยครับและในที่สุดครับทุกคนเราก็เจอจนได้ครับวุ้นไม้ไผ่ครับไม่ใช่รถด่วนครับผมตอนนี้คือเจออะไรก็เอาหมดแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาชิมให้ทุกคนดูครับผมผมยังไม่เคยกินเลยครับวุ้นไม้ไผ่รสชาติจะเป็นจะไดครับพอกินเข้าไปเท่านั้นแหละครับทุกคนรสชาติจืดๆเหมือนน้ำเปล่าเลยแต่รู้สึกสดชื่นมากครับให้แฟนกินดูครับผมแฟนบอกว่าเหมือนน้ำเปล่าเลยครับผมอร่อยสดชื่นและตอนนี้แม่ผมก็กำลังหาไปเรื่อยๆเลยครับทุกคนป่าที่ผมมาหาในวันนี้นะครับบอกเลยครับว่ามันหายากมากๆเลยครับเพราะว่าต้นไม้ไผ่ส่วนใหญ่เนี่ยครับผมล้มตายกันหมดเลยก็จะมีแค่บางกอครับแต่หาไปแล้วไม่มีครับผมรถด่วนมีแต่วุ้นไม้ไผ่ครับผมก็จะเก็บสะสมไว้ในนี้เลยครับแถมเราก็ยังเจอกับน้ำไม้ไผ่ด้วยทุกคนตอนนี้รู้สึกหิวน้ำครับขอซดไปเลยครับผม2อึบบอกเลยรู้สึกสดชื่นมากครับรสชาติเหมือนน้ำเปล่าได้กินของไม้ไผ่ด้วยครับและตอนนี้เราก็หารถด่วนไม่เจอเลยครับเราก็เลยเปลี่ยนแผนพาแฟนเนี่ยไปหาหน่อกันครับทุกคนและหน่อนี้เนี่ยน้อยมากครับแต่หน่อนี้เนี่ยบอกเลยอร่อยครับผมแฟนผมเนี่ยหาจนเพลินเลยครับทุกคนและหาเก่งด้วยนะและหาไปหามาครับแฟนผมเนี่ยตกใจเลยครับทุกคน นั่นแหละครับทุกคนแฟนผมเนี่ยโดนมดแดงไฟกัดเจ็บจี๊ดเลยครับและตอนนี้เราก็หาหน่อได้เพียงพอแล้วครับเราก็จะกลับกันแล้วครับทุกคนและวันนี้เนี่ยแฟนผมเนี่ยทำได้ดีมากครับทุกคนถึงจะไม่ได้เจอหนอนรถด่วนนะครับแต่เราก็ได้เจอหลายอย่างเลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นวุ้นไม้ไผ่หน่อมงหน่อไม้และเป็นการผจญภัยที่สนุกมากครับแฟนบอกวันนี้ได้หน่อไม้กลับบ้านเต็มเลยครับกลับมาถึงบ้านครับบอกเลยเละเทะไปหมดเลยครับและแฟนผมเนี่ยบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆครับผมก็เลยให้รางวัลแฟนผมหน่อยครับโดยพาแฟนมาที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยเพื่อมาเติมพลังกันหน่อยครับบอกเลยครับวันนี้เนี่ยใช้พลังงานไปเยอะมากครับผมกับแฟนก็เลยจัดไปเลยครับผมคนละแก้วและวันนี้ครับผมจบภารกิจไปด้วยกาแฟแก้วโปรจากกาแฟพันธ์